สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตสั้นๆครับหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแต่วิดีโอรีวิวรีวิวรีวิวนะครับเป็นหูฟังมั่งเป็นลำโพงมั่งนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ มีวิดีโอที่ไปที่ร้านเฮียมั่นหลายคนก็ได้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับ feedback นะครับว่า อยากให้ทำเพิ่มเติมแบบไหนนะครับรวมถึงตอนที่รีวิวตัวหูฟังโซนี่กับตัวของ B&O เนี่ยก็มี feedback ว่าอยากให้เอามาชนกันอยากให้เทียบกันอยากให้เทียบตอนคุยโทรศัพท์กับตัวของ AirPods เนี่ยเดี๋ยวขอเตรียมการนิดนึงจริงๆมันมีวิดีโอแล้วแหละแต่ผมแค่อยากถ่ายใหม่ให้มันเป็นเนื้อตอนพูดอะเป็นประโยคเดียวกันจะได้แฟร์ๆนะครับตรงนั้นอันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีจังหวะทำได้ไหมซึ่งถ้าทำได้ตอนนี้มันจะเป็นตัวของ Sony WF 1000X Mark 4 นะครับกับตัวของ AirPods Pro อะไรแบบเนี้ยเพราะผมมีของอยู่แล้วก็ตัวของ B&O EQ อ่ะเพิ่งคืนของไป อาจจะต้อง มีการแบบโทรกิ้งก้างไปยืมเข้ามาปุ๊บอีกทีหนึ่งเพราะช่วงนี้พอเป็นของใหม่เนี่ยเขาก็ต้องเวียนส่งไปรีวิวที่ช่องอื่นที่เว็บอื่นด้วยนะครับตรงนั้นก็เดี๋ยวหาจังหวะตรงนั้นส่วนตอนนี้จริงๆวันนี้ที่ออกมาอยากทำวิดีโอเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า1ห่างหายไปนานแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ ต่างๆในไทยในประเทศมัน เอาตรงๆก็คือมันหดหู่มากครับผม เอาจริงวิดีโอที่แบบเป็นอัปเดตลักษณะเนี้ยพอเราทำ YouTube อะมันจะเป็นลักษณะที่เป็นบันเทิงเนาะ เอาจริงบางวันผมพูดตามตรงผมไม่สามารถปั้นหน้าออกมายิ้มได้เลยไม่สามารถที่จะแบบยิ้มอะไรแบบเป็นปกติได้ข้างในแบบพอเราเห็นข่าวเกี่ยวกับโควิดข่าวเกี่ยวกับคนเสียชีวิต ข่าวคนติดเชื้อรายวันอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เอาจริงหดหู่มากครับแล้วก็เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะเป็นหนึ่งในคนที่ติดโควิดในวันนั้นๆที่เขาประกาศออกมาไหมนะตรงนั้นก็ช่วงที่ผ่านมาเอาตรงก็หดหู่มากแต่ก็ ทุกๆครั้งที่พยายามทำวิดีโอออกมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็พยายามแบบโอเคตั้งสติให้ดีโฟกัสกับงานของเราเพราะว่าอันนี้มันคืองานเนาะก็พยายามทำออกมาให้รุล่วงนะครับแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่แบบเป็นไปได้ในทุกๆครั้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า อันไหนที่เป็นวิดีโอลักษณะอัปเดตแบบเนี้ย มันเลยทำให้แบบรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำหน้าเราจะไม่ได้ไปตรงนั้นอันนี้ก็อันดับแรกอยากมาสื่อสารกับคนทำคอนเทนต์ด้วยกันอันดับแรกเลยเนี่ยว่าแบบก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องด้วยเหมือนกันผมเข้าใจว่า หลายๆช่องตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในอารมณ์เดียวกันนะครับคือหนึ่งมันสถานการณ์มันไม่อำนวยให้เรา entertain มันแบบทำออกมาแล้วแบบหลายช่องที่ผมคุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันว่า มันไม่มีอารมณ์ทำ มันหดหู่ไปหมดเลยตรงนั้นก็สำหรับคนที่ทำตรงนี้เป็นหลักผม อาจจะใช้เทคนิคแบบเดียวกับผมก็ได้ก็คือถ้าวันไหนที่แบบอ่านในตารางสมมุติตื่นมาวันนี้แล้วเราจะทำแบบเนี้ย ถ้าเป็นวันนั้นนะผมจะอ่านข่าวช่วงเช้าน้อยลงมากจากปกติถ้าวันไหนไม่ได้ทำเนี่ยแล้วแบบเป็นการทำงานแบบอื่นเนี่ยอาจจะอ่านข่าวอัปเดตข่าวเข้า Twitter เข้าในClubhouse อะไรอย่างเงี้ยพอติดตามข่าวมากอ่ะมันก็ทำให้เราเครียดไปด้วย แต่ถ้าเป็นวันไหนที่ผมรู้ตัวว่าผมจะต้องถ่ายวิดีโอเนี่ยผมจะ อัปเดตข่าวน้อยลงไปโหหลายหลายสิบเปอร์เซ็นต์มากตรงนั้นเพื่อให้ตัวเราไม่ดิ่งลงไปเยอะอันนี้ก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีเทคนิคอื่นสำหรับคนทำคอนเทนต์ก็มาแชร์กันได้นะเผื่อผมเอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับตรงนั้น อันนี้ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะสำหรับคนทำคอนเทนต์ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้หลายช่องอยู่ในสถานการณ์แบบย่ำแย่มาก แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวหรือที่ต้องออกไปถ่ายข้างนอกอย่างผมเองจริงๆเนี่ยถ้าใครที่ติดตามมาตลอดผมก็มี plan ออกไปถ่ายข้างนอกเหมือนกัน แล้วก็พอมันไม่ได้ถ่ายข้างนอกมันก็ผิดแผนไปหมดแต่อย่างดีที่แบบ อีก part หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับรีวิวอ่ะส่วนใหญ่ก็คือถ่ายอยู่ในห้องนี่แหละแต่คือบางทีแบบเราอยาก insert แบบหูฟังอะไรแบบเนี้ยหรืออย่างที่ทำอยู่บางทีแบบอยากไปถ่ายข้างนอกแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันไม่เอื้อแบบออกไปก็ต้องใส่หน้ากากคือแบบมันก็ไม่เห็นปากขยับอีกอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็แบบรู้แหละว่าช่องแต่ละช่องตอนนี้แบบทำวิดีโอกันยากมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ถัดมานะครับที่อยากอัปเดตเนี่ยก็โอเค ช่วงนี้ก็เอาเป็นข่าวเกี่ยวกับ Apple แล้วกัน พอดีเพิ่งอ่านมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ Apple สามารถ access เข้าถึงรูปภาพในตัวของ Photo Library ในเครื่องได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวคงทำวิดีโอแยกออกไปอีกทีนึง แต่อันนี้เล่าคร่าวๆก่อนก็คือ มันเป็นประเด็นว่า Apple เนี่ยออกมาแบบพูดตรงไปตรงมาเลยว่า จะเข้าไปสแกนรูปที่เข้าข่ายรูปอนาจารเด็ก รูปโป๊เด็กอะไรแบบนี้ที่ก่อนจะถูกส่งขึ้นในตัวของ iCloud Photo นะครับ ผมเข้าใจว่าอันนี้มันรวมถึงตัวของ Photo Streaming ที่มันเป็นแบบให้ไม่ถึงระดับตัวของ iCloud Photo แต่คือมันสามารถข้ามเครื่องไปมาได้ ซึ่งเราก็ต้องเปิด iCloud Account เพื่อจะใช้ตัวของ Photo Streaming อันนี้ด้วยนะครับ ผมว่าอันนี้มันรวมไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าเฮ้ยคนก็ตกใจว่า มัน เฮ้ย Apple มันจะแบบเข้ามาในเครื่องเราแบบนี้มันละเมิดสิทธิ์ไหมอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็มีประเด็นที่อยากพูดเหมือนกันแต่เดี๋ยวโยกไปไว้อีกวิดีโอหนึ่งดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ตรงนี้ก็แต่รวมๆเนี่ยตอนนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่มากที่หลายคนจับตาดูว่ามันเฮ้ยเรื่องนี้มันจะทำให้กระทบกระเทือนเรื่อง privacy ที่ Apple พูดย้ำนักย้ำหนาว่าทุกคนมี privacy Apple ไม่สามารถเข้าถึงตัวเครื่องได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้อง mark ไว้นิดนึงว่าสิ่งที่ Apple ประกาศออกมาเนี่ยก็คือถ้าคุณเปิดใช้ตัวของ iCloud Photo อ่ะ Apple ถึงจะอ่านก่อนที่จะอัปโหลดภาพขึ้นไปที่ตัวของ iCloud Photo นะครับ แต่ถ้ากลับกันเนี่ยเราไม่ได้เปิดใช้ตัวบริการ iCloud Photo อ่ะก็เหมือนเดิมครับ ก็คือApple จะไม่สามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลอ่านข้อมูลในตัวรูปภาพในตัวของ Photo Library ใน iPhone iPad ในเครื่อง Mac ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เท่าที่มีข่าวตอนนี้ก็ เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวมีประเด็นเดี๋ยวผมพูดแยกอีกทีนึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ผมว่าทุกคนก็ ปีนี้สำหรับผมนะฮาร์ดแวร์ในช่วงปลายปีนี้ ไม่ได้มีความแบบ กระเฮี้ยนกระหือหวือหวาแบบ excite แบบตื่นเต้นอะไรมาก ก็อาจจะด้วยสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ในไทยด้วยมันเลยทำให้ความตื่นเต้นในด้านแบบบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยกับ Apple เนี่ยมันแบบค่อนข้างลงมาหน่อยหนึ่งตรงนั้น แต่ก็ยังติดตามอยู่นะตรงนี้เท่าที่มีข่าวตอนนี้นะครับก็ถ้าเกี่ยวกับตัวของ iPad mini ที่หลายคนรออยู่เนี่ยก็ก่อนหน้านี้สัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก่อนก็เริ่มมีข่าวว่าเฮ้ย iPad mini จะเป็นจอแบบ mini LED อะไรแบบนั้นหรือแบบ OLED เลยอะไรแบบนี้ก็แบบโหตอนนั้นก็ข่าวก็มาจำได้มาวันหนึ่งยังคุยกับลิฟอยู่เลยยังส่งให้ลิฟดูแล้วก็วันถัดมาก็อยู่ดีก็มีข่าวบอกอีกแหล่งข่าวนึงบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นมันจะเป็นจอแบบLED LCD ธรรมดานี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าตัวเครื่อง body จะเปลี่ยนเป็นดีไซน์เหมือนตัวของiPad Air 4แต่ตัวเครื่องเล็กลงเป็นจอแบบ 8.5 นิ้วหรือแบบ9 นิ้วอะไรแบบนี้อันเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูกันซึ่งคาดว่าตัวของiPad mini 6 นะครับจะออกในช่วงปลายปีนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันผมว่าตัวของ iPad mini ถ้าเปลี่ยนดีไซน์เป็นเหมือนตัวของ iPad Air iPad Pro นะผมว่าคนน่าจะรอซื้อกันเยอะเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมคิดไม่ออกว่าถ้าออกมาเนี่ย ราคาเบื้องต้นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างตัวของ iPad Air 4 เนี่ยราคาเราก็เห็นแล้วว่ามันไปสตาร์ทแบบแตะ 20,000 นะทีเนี้ยพอมันเป็นตัวของ iPad mini ราคามันจะเท่าไหร่ต่อให้ปีนี้สมมุติว่าตัวของ iPad mini เอาไม่ได้ใช้แบบชิป A15 อะไรด้วยซ้ำใช้ A14 เท่ากับตัวของ iPad Air เนี่ย แล้วราคา Apple จะตั้งเท่าไหร่อันนี้ก็แบบผมสนใจมากเพราะว่าพอเปลี่ยนดีไซน์อะไรลักษณะเนี้ย Apple มันจะแบบอัพราคาขึ้นไปนิดนึงนิดนึงอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็รอดูกันนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเกี่ยวกับเครื่อง Mac หลังจากที่เครื่อง Mac นะครับที่เก็งๆกันไว้ตั้งแต่ตอนช่วงกลางปีแล้วมันไม่ออกเนี่ยก็คือตัวของ MacBook Pro 14 นิ้ว 16 นิ้วที่จะใช้ตัวชิป M1X หรือ M2 เนี่ยแล้วก็หลังงานWWDC มันก็มีชื่อเนาะที่อยู่ในแท็กของวิดีโอของ Apple ใน YouTube ว่าเป็นตัว MacBook Pro M1X มันเหมือน Apple เตรียมไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าในวันนั้นก็คืออาจจะแบบมีจุดตัดสินใจอะไรบางอย่างที่แบบตัดออกไปแล้วก็ไม่ออกในช่วงกลางปีนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมว่าก็ ไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ไม่ออกในเรื่องหนึ่งนะอันนี้เพราะว่าในสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาตลอดปีนี้แล้วก็ผมก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วเนี่ยว่า ของ Apple ที่ออกมาเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะรอนานซึ่งมันมีปัญหาทั่วโลกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อตอนนี้ ก็เจอปัญหาว่าพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกชิปต่างๆผลิตไม่ทันพอผลิตไม่ทันเสร็จปุ๊บแบรนด์ต่างๆที่เขาสั่งออเดอร์ชิปไปเพื่อมาประกอบร่างเป็นสินค้าส่งมาขายเราเนี่ยมันก็ผลิตช้าลงไปด้วยตรงนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่สถานการณ์ของ Apple เกี่ยวกับตัวของMacBook Pro 14 นิ้ว 16 นิ้วเนี่ยก็โอเคว่าไอ้เรื่องชิปเนี่ยคงไม่มีปัญหาแล้วก็คงเป็นตัวชื่อชิปว่าเป็นตัว M1X อย่างที่อยู่ใน tagline ของวิดีโอ WWDC ของ Apple ใช่ไหมครับ ส่วนเรื่องความแรงอันนี้เราก็พูดถึงกันไปหลายทีแล้ว ส่วนตัวผมคาดหวังว่า มันน่าจะแรงกว่าตัวของ M1 ธรรมดาในสัก 20%แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมอยากเห็นก็คือเรื่องแรมว่าให้สามารถใส่แรมได้มากกว่าตัวM1 ตัว M1 ใส่ได้ที่ 16 กิกตัวเนี้ย32 เนี่ยควรจะใส่ได้แหละ แต่คือถ้าเป็นไปได้อยากให้ใส่ได้ถึงระดับที่ 64 กิกแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์อันนี้ก็ถูกพูดถึงกันว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะมีพอร์ตอะไรต่างๆกลับมา อันนี้ก็รอดูนะครับ ส่วนตัวผมก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งไม่ได้แบบ ซีเรียสมากในเรื่องพอร์ตเพราะว่าถ้าเอาตัวผมเองเป็นหลักครับผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ต่อพวกจออะไรจากตัวเครื่องอะไรต่างๆ มากมาย แต่ตรงนี้คนที่เขาอยากได้เนี่ยอันนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะครับ ว่าแบบพวกพอร์ตตัวSD card slot จะกลับมาไหมตัว HDMI อะไรแบบนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ ด้วยความที่พอตอนที่ Apple ขึ้นมาเป็นตัวที่เป็นชิป Intel อะแล้ว Apple มัน slice ตัวพอร์ตต่างๆออกไปเยอะๆเนี่ยพอทีเนี้ยพอมันจะอยู่ดีมันมีข่าวว่าจะกลับไปมีพอร์ตต่างๆ มากมายเนี่ยก็แบบ ก็งงๆเหมือนกันว่าApple จะไปทางนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ่ะอันนี้ก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนตัวของ iMac ตัวใหญ่หลังจากที่ Apple เปิดตัวiMac M1 ไปแล้วนะครับ จอ 24 นิ้วเนี่ยอันนี้ก็ โอเคโอเค เรื่อง performance อันนั้นเราคงไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันว่าชิป M1 เนี่ยมันทำได้แบบไหนตรงนั้น สิ่งสำคัญเนี่ยที่คนอยากได้กันก็คือตัวจอใหญ่ที่มาแทนตัวของ iMac 5K 27 นิ้วในปัจจุบันเนี่ยว่ามันจะออกมาในช่วงปลายปีนี้ไหมนะครับ ถ้าดูจากข่าวเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะออกในปลายปีนี้ ให้เป็นประมาณ 20-30%ครับ ส่วนอีก 70-80%เนี่ยก็คือไม่ออกนะครับ จากที่อ่านข่าวในช่วงนี้ก็ ผมว่าตรงนี้อาจจะทิ้งช่วงไปก็คือให้ตัวของ MacBook Pro เปิดตัว M1X ไปก่อน แล้วก็พอสมมติต้นปีสมมติอย่างเงี้ยในช่วงประมาณสัก quarter แรกของปี 2022 เนาะก็อาจจะออกตัวของ iMac ตัวจอขนาดใหญ่ขึ้น จะเป็น 27 นิ้วเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะเป็นแบบ 30 นิ้วที่ทุกคนอยากได้กันว่าให้มันเป็นจอแบบ 30 นิ้วไปเลย แล้วก็ เป็นจอแบบ 5K ก็ได้ไม่ต้องไปถึง 6K แบบตัวของจอ XDR ก็ได้อะไรตรงนั้น อันนี้ก็รอดูกันนะครับ ส่วนตัวผมถ้าเป็น iMac เนี่ย แต่ก็ พูดยากก็คือผมก็จะคาดหวังเพิ่มขึ้นพอมันเป็นเดสก์ท็อปแบบว่า อยากได้ตัวของการใส่แรมให้มันไปสุดที่ประมาณ 128 กิกถ้าเป็นไปได้ แต่เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งที่มันมีข้อมูลเพิ่มกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็แบบดูแบบลอยๆมาก ดูยังห่างไกลมาก แต่คือถ้าที่ผ่านมาเนี่ย จากที่ Apple ทำอยู่กับตัวของชิป M1 เนี่ย ต่อให้เป็นพอขึ้นมาเป็น Desktop แต่ก็ยังใส่ RAM ได้เท่ากับตัวของที่เป็นตัวแล็ปท็อปแบบนี้ก็เลยขอเห็นก่อนว่าตัวของ M1X ในตัวของ MacBook Pro เนี่ยที่ว่าจะออกในช่วงปลายปีนี้มันจะใส่แรมได้แค่ไหนตรงนั้นเราคงแบบได้เห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเกี่ยวกับตัวของ AirPods 3 อันนี้ก็โอ้โหคนรอเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวที่ถูกพูดถึงมานานมาก ก็ผมพลาดกันไปพลาดกันมานะครับ ว่าแบบเดี๋ยวจะออกในช่วงตั้งแต่เดือนช่วงมีนาเมษาแล้วสุดท้ายไม่ออกอะไรแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าของปลอมออกมารอแล้วด้วยซ้ำผมว่าทุกคนคงเห็นเรื่องดีไซน์ไปแล้วแหละตรงนั้นผมคงไม่พูดซ้ำแล้วกัน สิ่งที่พูดถึงกันตอนนี้เนี่ยก็คือยังอยู่ในปีนี้นะก็คือตัวของ AirPods 3 เนี่ยยัง แทบทุกเว็บที่ผมอ่านเนี่ยก็ยังพูดถึงว่ายังอยู่ในปีนี้ยังจะออกในปีนี้ก็คือเก็งกันว่าจะออกมาพร้อมกับในงานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ ในช่วงประมาณเดือนกันยายนนี้นะครับ ส่วนฟีเจอร์อะไรพวกนี้ สำหรับส่วนตัวผมคาดหวังอย่างเดียวอยากให้มีแค่อย่างเดียว ผมไม่คาดหวังว่าตัวของ AirPods 3 จะมีตัวของ Active Noise Cancellation นะ อันนั้นก็คือยกให้ตัวของ AirPods Pro ไป สิ่งที่ผมอยากได้ดีกว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ตัวของ AirPods 3 อ่ะมันรองรับเรื่องเสียงของ Spatial Audio ให้รองรับการฟังเพลงแบบ Dolby Atmos ตอนดูหนังผ่านกับตัวของ Apple TV อย่างเงี้ยได้เสียง Dolby Atmos ในหูฟังไปด้วยเพียงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีตัว ANC ก็ได้ตรงนั้น ถ้ามีได้นะโหแฮปปี้มากครับตรงนั้น อันนี้ก็รอดูว่ามันจะได้ตามนี้ไหมใครมีความคิดเห็นยังไง อยากได้ฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมใน AirPods 3 คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ มาพูดคุยกันช่วงนี้ห่างหายกันพูดคุยในคอมเมนต์ไปเยอะมากนะครับ อันนี้ก็อยากกลับมาพูดคุยเอามาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาเมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยก็คือตัวของAirPods Pro ทีเนี้ยพอเราพูดถึงตัวของ AirPods 3 แล้วมันจะมีตัวของ AirPods Pro มาติดๆกันไหมผมว่า AirPods Pro ก็ไปลุ้นกันปีหน้าครับว่าApple จะทำอะไรใหม่นะครับ สิ่งที่ผมว่าหลังจากที่ผมได้ test ตัวของ Sony WF 1000X Mark IV ได้ test ตัวของ B&O EQ เนี่ย ผมว่า Apple ต้องเร่งให้ทำตัวของ Active Noise Cancellation ในตัวหูฟังตัวเองให้ดีขึ้นกว่านั้น ตรงนี้เดี๋ยวผมทำ test ให้ดูแล้วจะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยที่เราคิดว่าตัวของ Active Noise Cancellation ตอนที่คุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้ในตัวของ AirPods Pro มันแจ๋วเนี่ยเอาจริงเนี่ย แบรนด์อื่นตอนนี้ขึ้นมาแบบสูสีหรือแบบบางอันก็เหนือกว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ส่วนช่วงเนี้ยหลังจากนี้ไปเนี่ยอันนี้ อีกส่วนหนึ่งแล้วนะก็ หมดข่าว Apple ไปแล้วนะ อันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับตัวผมว่าแบบเดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยตอนนี้ก็จะมีรีวิวลำโพงกับตัวของหูฟังเนี่ยเยอะมากครับ เยอะจนแบบผมตกใจว่าโอ้ แบรนด์เขาก็แบบออกมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มีหูฟังพอทำตัวหูฟังที่เกี่ยวกับตัว lossless ไปแบบนี้ก็กลายเป็นว่าก็มีแบรนด์ที่ ที่ผมดิวด้วยอยู่แล้วเนี่ยก็คือตัวของ Audio Technica ปกติผมจะไม่ได้ข้ามขึ้นมาในแบบ range บนๆ ที่เป็นหูฟังระดับ Audiophile ตัวละแบบ 50,000 60,000 อะไรแบบเนี้ยอันนี้เขาก็เลยลองส่งมาให้ผมฟังเพียงแต่ว่าพอส่งมาเนี่ยด้วยความพอเป็นหูฟังพวกกลุ่มเนี้ยมันจะเป็นตัวแจ็คที่เป็นตัวหัวที่เป็น 6.3 นิ้วหรือ 6.5 นิ้วเนี่ยอันเนี้ย ผมก็ต้องมาหาหัวแปลงก่อนให้เป็น 3.5 นิ้วอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้สั่งไปแล้วก็เดี๋ยวหัวแปลงก็มาจากในแบบ Shopee Lazada นี่แหละก็เดี๋ยวคงอาทิตย์หน้าคงได้เริ่มฟัง อันนี้ก็จับจับลูบคลำไปก่อน ก็ตัวหูฟังนะครับที่ถ้าเป็นของ Audio Technica เนี่ยก็จะเป็นโหตัวที่เป็นไม้ซากุระอันนั้นก็อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่ง โคคุตะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพอฟังแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่ได้แบบมีเป็น full function ในการ test นะสำหรับคนที่สนใจตัวนี้แล้วแบบรู้สึกว่าถ้ามันจะต้อง test กับเครื่องเสียงอะไรแบบล้ำๆอะไรพวกนี้อันนี้ก็ขออภัยด้วยผมไม่มีจริงผมก็ set up เป็นแบบของผมที่แหละก็คือต่อกับ iPhone แล้วก็ต่อ DAC กับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ฟังเพลงตรงนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็รอดูกันว่าประสิทธิภาพตัวหูฟังระดับแบบโห50,000 60,000 70,000 พวกนี้เอามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัวลำโพง Audio Pro ที่เขาส่งมานะครับ อันนี้ก็ขอบคุณด้วย Audio Pro ก็จะมีรุ่นใหม่ด้วยตัวที่เป็น Portable ตัว P5 นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามาในไทย อันนี้ผมได้ลองแล้วก็แจ๋วดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์พอเป็นลำโพงหรือเป็น Product ของทางสแกนดิเนเวียอะไรพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น B&O หรือตัวของ Audio Pro ผมว่ามันจะมีความคล้ายในเรื่องดีไซน์กันอย่างหนึ่งคือดีไซน์จะไม่หวือหวาเว้ยจะเป็นดีไซน์แบบ ดูแบบ เหลี่ยมเหลี่ยมมนมนทั่วไปไม่ได้แบบมีความหวือหวาแบบดีไซน์แบบดูฉูดฉาดอะไรมาก ซึ่งตัว Audio Pro อ่ะก็มี 2 รุ่นที่ผมได้มานะ ก็เป็นตัว P5 กับตัวของ BT5 ตรงนั้นก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวคงได้ดูกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมีตัวของB&O กลับมาอีกแล้ว B&O ก็เป็นตัวของลำโพงที่เป็นตัวลำโพงพกพา อันนี้ก็ด้วยความจริงๆ มันคือลำโพงที่แบบเหมือนพกพาไปเที่ยวได้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะถ่ายออกมายังไงนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้แบบออกไปถ่ายข้างนอกแบบสะดวกสะดวกเงี้ยไม่ได้เลย อันนี้ก็เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะถ่ายออกมายังไง รวมๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อ้ออีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นลำโพงที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือตัวของ OZZIE OZZIE เนี่ยเคยส่งมาเมื่อปีก่อนนู้นแล้วก็ปีนี้ส่งมาก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมาให้ทดสอบนะครับ แล้วก็เขาส่งมา 2 รุ่นก็จะเป็นรุ่นเล็กสุดเลยรุ่นแบบจิ๋วๆเลยราคาแบบ600 600กว่าบาท แล้วแบบผมเปิดฟังแล้วผม happy มากเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันแป๊บหนึ่ง โอเค ผมไปเอามาให้ดูแล้วครับ ตัวนี้ตัวของ OZZIE ตัวเล็กนะ ตัวแค่นี้เองเนี่ย ดูดิแจ๋วมาก แล้วก็ผมเปิดฟังแล้วก็ถือว่าดีสมตัว เดี๋ยวทำ test ให้ดูนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันคือนอกจากความตัวเล็กแล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็ตัวผิวอะไรพวกนี้มันคือเน้นว่าแบบการละอองน้ำอะไรพวกนี้ด้วยการละอองน้ำละอองฝุ่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องตัวดีไซน์เนี่ยเขาทำมาในแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนไฮไลท์หลักเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะต่อ ลิงก์กัน 2 ตัวได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวทำ test แล้วก็ได้ยินเสียงแน่นอนว่าเสียงตัวเนี้ยมันออกมายังไงนะครับสำหรับคนที่สนใจราคา 600กว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่เขาส่งมาด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกัน ส่วนอื่นๆมีอะไรไหมในช่วงนี้จริงๆ ในเดือนนี้ผมอยากทำวิดีโอ ที่เกี่ยวกับที่ผมไปApple Store ฮ่องกงในปี 2011 ปีเนี้ย ครบ 10 ปีพอดีเว้ยแล้วก็รู้สึกอยากทำอยากพูดถึง เพราะว่าผมเคยเขียนตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อนตอนที่ไปนะก็ เขียนไว้ในเว็บ siampod แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาคอนเทนต์ตรงนั้นนะเอามาอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับก็ กำลังหาแง่มุมการพูดถึงอยู่ว่าจะพูดถึงยังไงดี แต่เดี๋ยวคงพูดถึงในแง่เรื่องเสื้อดีกว่าเรื่องเสื้อที่ได้มาจากที่ไปต่อแถว Apple Store แบบovernight คืนแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ที่อื่นๆด้วยที่ผมไปก็ฮ่องกงสิงคโปร์อะไรแบบเนี้ยใกล้ๆแถวๆเนี้ยครับแล้วก็ ในไทยว่า feeling เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงผมว่าก็เป็นประสบการณ์สำหรับคนที่แบบบ้าๆนะว่าแบบเฮ้ย บินออกไปแล้วก็ไปแบบนอนกลางดินกินกลางทรายอะไรแบบนี้ครับนอนอยู่แบบริมถนนนั่งริมถนนถ้าร้านอยู่ในห้างก็ดีหน่อยได้นอนตรงพื้นห้าง แล้วก็มีแอร์อะไรแบบนี้อันนี้ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยในวิดีโอนี้มาอัปเดตสั้นๆนะครับอันนี้ก็ไม่สั้นนะโห20 นาทีกว่าแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันวิดีโอรีวิวอะไรต่างๆ ที่พูดถึงไปเนี่ยก็เดี๋ยวมีออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็รอติดตามกันขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ยังลุ้นที่ 100,000 subscriber กันอยู่ใครที่แบบเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ